Keyword สำคัญของ KBANK ก็คือการจัดการคุณภาพหนี้ เพราะว่าประเด็นที่ KBANK ปรับตัวลงในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเราจะเจอ NPL เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะยิ่งบริษัทขนาดใหญ่ พอเริ่มคลายกังวล เพราะว่ามีการจัดการปัญหาได้ดีขึ้น มีการสร้างสำรองที่เพียงพอ แล้วการตั้งสำรองในอนาคตเนี่ยจะลดลง เพราะว่ากระบวนการเหล่านี้เรียกว่าใกล้สำเร็จแล้วในการที่จะ clean up balance sheet นั่นคือจุดที่สร้างความมั่นใจที่เกิดขึ้น นั่นคือข้อแรกว่าคุณภาพสินเชื่อจากนี้ไปเนี่ยทรงตัวถึงดีขึ้นอย่างช้าๆเนี่ยไม่ใช่พรวดพราดนะอย่างช้าๆ
อืม ครับ
ข้อที่2เนี่ยในแง่ของการเติบโตกำไรปีนี้คาดการณ์กำไร KBANK นะครับเพิ่ม 10% ก็ outperform อยู่แล้วใน
อืม
outperform ในเชิงของการเติบโตที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็สำคัญก็คือ valuation อ่ะ KBANK อาจจะไม่ใช่หุ้นที่ปันผลสูง แต่ valuation KBANK ก็ไม่ได้แพงอะไร ก็เป็น 3 ข้อหลักในเชิงบวก พื้นฐานล้วนๆไม่เกี่ยวข้องกับตัวกราฟเลยนะครับ